คุณกำลังมองหาพื้นที่ขายของในตลาดอยู่หรือเปล่า แอปจับจองจะช่วยคุณค้นหาล็อกว่างที่เหมาะสมใกล้กับคุณได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นการเช่าแบบรายวัน รายเดือน หรือสุ่มล็อก เราจัดการให้ครบทุกขั้นตอน เริ่มจากกรอกข้อมูลสินค้า และเลือกระยะเวลาการเช่าที่เหมาะกับคุณ เลือกล็อกผ่านแผนผังตลาดแบบ Real Time ตรวจสอบข้อมูลตลาด วัน เวลา และตำแหน่งครบจบในหน้าเดียว ชำระเงิน และรับใบเสร็จได้ทันทีในแอป คุณยังสามารถติดตามสถานะการจอง ดูประวัติการชำระเงิน และสามารถจัดระเบียบล็อก และการขายของคุณให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น เริ่มต้นขายของแบบมือโปรด้วยแอปจับจอง โหลดเลยวันนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าการขายสินค้าในตลาดไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป